สวัสดีค่ะ จากสงกรานต์ฟาร์มค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอกิมจินะคะ ของโครงการหลวง ไว้ใจได้ค่ะ เราจะมาดูพริกเกาหลีกันค่ะ มีชนิดหยาบขนาด 500 กรัม แล้วบดละเอียด นำภาชนะมาลวกน้ำค่ะ ใส่น้ำ 100 กรัม แป้งข้าวเหนียว คนให้เข้ากันค่ะ พักไว้ ใส่น้ำตาล ปิดไฟพักไว้ค่ะ ใส่เกลือ 3 ช้อนโต๊ะในน้ำเปล่า หั่นผักแช่น้ำไว้ค่ะ ประมาณ 3 ชั่วโมง แช่ไว้ค่ะ ประมาณ 2 หรือ 3 ชั่วโมง นำผักมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ มาหั่นหัวไชเท้าค่ะ ล้างน้ำ หั่นแอปเปิ้ล 1 ลูก ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ หั่นหอม ส่วนผสมค่ะ ขิง กระเทียม หัวหอมใหญ่ ล้างทุกอย่างให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ปั่นรวมกันค่ะ ปั่นให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ พริก ถ้าชอบเผ็ดก็เติมได้ค่ะ ถ้าชอบให้มีสีแดงๆ น้ำปลา คลุกรวมกันทีละน้อยค่ะ ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ กดให้แน่นค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ถึงเต็มนะคะ แค่ค่อนภาชนะ ใส่ภาชนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ พักไว้1คืน ไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะ เดี๋ยวลมมันจะดันออก เช็ดทำความสะอาด ปิดฝาแล้วก็เขียนวันที่ไว้ด้วยค่ะ พักไว้1คืน เห็นไหมคะ จุลินทรีย์เขาทำงาน ชิมดูค่ะ รสจะเปรี้ยวพอดี แล้วก็ปิดฝาไว้เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ชิมดูรสค่ะ เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมจากสงกรานต์ฟาร์มค่ะ